เปิดตัวกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับ New Yamaha X-Max Tech Max ปี 2026 ต้องบอกว่าครั้งนี้นะครับจะมีการเปิดตัวในเวอร์ชั่นของ Tech Max เพียงอย่างเดียวนะครับ ซึ่งบอกเลยว่ามาพร้อมกับความพิเศษอย่างที่ทุกคนรอคอย นั่นก็คือ windshield บังลมหน้าแบบไฟฟ้านะครับที่จะทำให้ผู้ขี่นั้นได้รับความสะดวกในการปรับแต่งนะครับ หรือปรับระดับความสูงของ windshield บังลมหน้าเนี่ยได้ตามความสะดวกนะครับ ซึ่งระยะการปรับนะครับจะสามารถปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ถึง 95 มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับ windshield บังลมหน้าแบบไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะมีมอเตอร์ขับเคลื่อนนะครับ เป็นแบบแยก 2 ตัวอิสระนะครับ ตัวหนึ่งทำหน้าที่เลื่อนขึ้น ตัวหนึ่งทำหน้าที่เลื่อนลง ซึ่งจะทำให้ตัว windshield บังลมหน้าแบบไฟฟ้านี้มีความทนทานนั่นเองนะครับ และปุ่มควบคุมนั้นก็อยู่ในปุ่มของเมนูฟังก์ชันนะครับ ซึ่งจะทำให้ผู้ขี่นั้นสามารถกดได้อย่างสะดวกนะครับ โดยไปที่เมนูของ windshield บังลมหน้าไฟฟ้า แล้วสามารถกดเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ตามสะดวกเลย กดเลื่อนขึ้นถึงแค่ไหนก็หยุดแค่ตรงนั้นนะครับ ปรับระดับได้ตามความพอใจเลย นอกจากนี้นะครับ หน้าจอเรือนไมล์ใหม่นะครับของ X-Max Tech Max เวอร์ชัน2026 นี้นะครับ ก็ยังมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตำแหน่งนะครับ ก็คือจากเดิมนั้นจะเป็นแบบ Dual จอมิเตอร์นะครับ ซึ่งจะติดตั้งแบบบนและล่างนะครับ แต่ครั้งนี้นะครับ มีการปรับปรุงขึ้นนะครับ ให้สบายตามากขึ้น ก็คือจะเป็นแนวนอนนะครับ จอจะอยู่แบบทางด้านซ้ายและด้านขวานะครับ และก็ยังมาพร้อมกับจอแบบ TFT นะครับ ที่มีการแสดงผลในเรื่องของแผนที่นำทางมาให้เช่นเคยนะครับ และที่สำคัญนะครับต้องบอกว่าใน X-Max Tech Max นะครับโช้คหลังเป็นแบบ Öhlins เนี่ยของเขาสั่งทำมาเป็นแบบพิเศษนะครับ ซึ่งจะมีค่า K ของสปริงแบบ 2K นะครับทำให้โช้คที่ติดรถ Yamaha X-Max นั้นมีความโดดเด่นกว่าโช้คทั่วไป เพราะเป็นโช้คสั่งทำเป็นพิเศษนั่นเองสำหรับ Yamaha X-Max Tech Max ปีเวอร์ชัน2026 นี้นะครับ มาพร้อมกับราคา 202,500 บาท